สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ อยู่กับอาซอติดปั่นกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะอาซอนะคะอยู่ในเกม Egypt Book นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราจะไป bet ที่ สามสิบ บาทนะคะ แล้วก็ซื้อ future ไป สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะคะ แต่เราจะมาเลือก โบนัสกันนะคะ ว่าจะเราจะเลือกเป็นตัวเลือกลี้ลับนะคะ ก็คือให้มันสุ่มหมุนฟรีแล้วก็สุ่มตัวคูณเริ่มต้นนะคะ ตอนนี้นะคะเราได้หมุนฟรีมา สิบเก้า รอบนะคะ ตัวคูณเริ่มต้นที่คูณหนึ่งนะคะทุกคน จะได้ไหมคะทุกคนคะ ตัวคูณน้อยมากนะ มาแล้วนะคะ รอบแรกก็เสกไปเลยนะคะ ได้ไป สามสิบหก บาทนั่นเองนะ ไปกันต่อค่ะ ได้มาอีก สี่สิบแปด บาทค่ะ แล้วก็ได้มาอีก สามสิบหก บาทนะ ได้มาอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ มาอีก สามสิบ นะทุกคน แล้วก็แตกไปอีก สี่ร้อยหกสิบแปด บาท แตกรัวๆเลยนะคะ ทำให้ได้เป็นโบนัสก้อนโตนะคะ ได้ไปทั้งหมด เจ็ดร้อยสอง บาทนั่นเองนะคะ ไปกันต่อค่ะ เหลืออีก สิบหก รอบนะคะ ตัวคูณตอนนี้นะ คูณเจ็ดนะทุกคน มา เสกอีกสักหนึ่งรอบ เงียบแล้วค่ะทุกคนค่ะ ได้มาอีก สามสิบเอ็ด บาทนะคะ แล้วก็ได้มาอีก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาท มาอีก หนึ่งร้อยหกสิบสอง บาทนะคะ ได้ไปทั้งหมด สามร้อยสามสิบเจ็ด บาทค่ะ เหลือหมุนฟรีอีก สิบ รอบสุดท้ายนะคะ ตอนนี้นะ ตัวคูณคูณสิบแล้วนะ ได้มาอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เรายังไม่ได้ทุนคืนเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ แต่ว่าก็มีสิทธิ์ลุ้นเหมือนกันนะคะ ว่าจะได้หรือเปล่านะ เหลืออีก หก รอบสุดท้ายนะคะ กับตัวคูณตอนนี้คูณสิบสามแล้วนะ เหลืออีก สี่ รอบค่ะ อีก สาม รอบ ได้มา หนึ่งร้อยห้าสิบหก บาทนะคะ มาอีกไหม มาอีก สามร้อยสามสิบหก บาทค่ะ วายมาค่ะทุกคน แตกไปอีก ห้าร้อยสี่สิบ บาท แล้วก็แตกไปอีก เก้าสิบหก บาทค่ะ ได้เป็นเงินรางวัลก้อนโตนะคะ ทั้งหมดเท่าไหร่ เจ็ดร้อย แปดร้อย นะคะ เก้าร้อย หนึ่งพัน แล้วนะคะ ได้เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาทนั่นเองนะคะ เหลืออีก สอง รอบสุดท้ายค่ะ ได้มาอีก สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาทนะ ตอนนี้นะคะ เราได้ทุนคืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนค่ะ ได้มาอีก หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก บาทนั่นเองนะ ได้ทุนคืนแล้วนะคะ กำไรก็ เท่านึงเลยนะทุกคนค่ะ เราได้เป็นรางวัลเมกะนะคะทุกคนได้ไป หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก บาทนั่นเองนะคะ เหลือรอบสุดท้ายค่ะ ได้มาอีก ห้าสิบเจ็ด บาท มาอีก เจ็ดร้อยแปดสิบ บาทค่ะ มาอีกไหม มาอีก หกร้อยสามสิบ บาท ได้เป็นเงินรางวัลก้อนโตอีกแล้วนะคะทุกคน ตอนแรกนะคะกะว่าจะอาจจะไม่ได้นะคะ แต่สุดท้ายนะคะ เราก็ได้ทุนคืนแล้วก็ได้กำไรด้วยนะทุกคนค่ะ ได้ไป หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด บาทนะคะ เราหมุนไปทั้งหมด สิบเก้า รอบนะคะ ได้เงินรางวัลรวมมา ห้าพันเจ็ดร้อยสิบเก้า บาทนะ เท่ากับเราได้กำไรมาประมาณเกือบเท่าไหร่อะ เกือบ สามพัน ได้นะทุกคนค่ะ โอเคไปกันต่ออีกหนึ่งรอบนะคะ รอบนี้นะอาซอก็จะไปเบทที่ ยี่สิบ บาทนะ แล้วเราจะไปเลือกโบนัสกันนะคะ เลือกเหมือนเดิมเลยนะคะ ตัวเลือกลี้ลับนะคะ ก็คือหมุนฟรี สิบ รอบนะคะ ตัวคูณได้เท่าไหร่ เริ่มต้นที่คูณสิบนะคะ โอ้โห อย่างนี้นะคะ ถือว่าค่อยคุยกันได้หน่อยนะทุกคนค่ะ มาลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้หรือเปล่านะ เราลงทุนไป หนึ่งพัน บาทนะคะ ได้มา สามร้อย ค่ะ แล้วก็ได้มาอีก สิบเอ็ด บาท แล้วก็ได้มาอีก สองร้อยสิบหก บาทนะคะ ได้มาอีก ยี่สิบหก บาทค่ะ เราได้เป็นเงินรางวัลก้อนโตนะคะ ได้ไป สี่ร้อย ห้าร้อย ได้ไป ห้าร้อยห้าสิบสาม บาทนั่นเองนะคะ เหลือหมุนอีก เจ็ด รอบ กับตัวคูณตอนนี้นะคะ คูณ สิบสี่ นะทุกคน ได้มาอีก หนึ่งร้อยหกสิบแปด บาทนะ ไปค่ะ เหลืออีก สี่ รอบสุดท้ายนะคะ ตัวคูณคูณ สิบห้า แล้วนะ ขาดอีก สามร้อย ก็จะได้ทุนคืนแล้วนะทุกคนค่ะ จะได้ไหม เหลืออีก สอง รอบค่ะ มาค่ะ แตกไป เก้าร้อยหกสิบ บาท ได้ทุนคืนแล้วนะทุกคนค่ะ เราได้เป็นเงินรางวัลก้อนโตนะคะ เท่าไหร่ เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย แล้วนะคะ ได้ไป เก้าร้อยหกสิบ บาทนั่นเองนะคะ เหลือหมุนอีกหนึ่งรอบค่ะ รอบสุดท้ายแล้ว ได้มาอีก หนึ่งร้อยสอง บาท มา เราได้หมุนฟรีไปทั้งหมด สิบ รอบนะคะ ได้เงินรางวัลรวมไป หนึ่งพันเก้าร้อยสาม บาทนั่นเองนะคะ ก็คือว่าได้กำไรรอบนี้นะคะ ประมาณ เก้าร้อย นะทุกคนค่ะ ก็วันนี้นะคะ อาซาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ